อย่างกรณีช่องสิบเอ็ดช่องอะไรต่างๆเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็มีแปดสิบกว่าคนศาลชั้นต้นก็มีคำพิพากษาให้จำคุกแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้อยู่ศาลอุทธรณ์อย่างนี้เป็นต้นเอาละ
ค่ะ อ่า
และบางคนก็กำลังจะถูกฟ้อง
ค่ะ
และบางคนความคำพิพากษาศาลแพ่งคดีแพ่งคดีแพ่งเกี่ยวกับเรื่องค่าเสียหายในกรณีของสนามบินสุวรรณภูมิต่างๆต้องชดใช้สองร้อยกว่าล้านสี่ร้อยกว่าล้านห้าร้อยกว่าล้านอะไรต่างๆ
ค่ะ ต้องชดใช้ ค่ะ
ก็มีคำพิพากษาแพ้คดีไปแล้วนะ
ค่ะ
มี
ก็มีด้วย
มีมีฝ่ายพันธมิตรมี
ค่ะ
อ่าก็มีและกำลังกำลังถูกตั้งข้อหาอยู่ในพนักงานสอบสวนก็มีอยู่ในอัยการก็มีอ้าวมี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 
ค่ะ ค่ะ
มี
ก็หลายอยู่
เหตุแห่งพันธมิตรที่พี่น้องมาชุมนุมมีเรื่องเหตุอะไร
มีอะไรคะ
อ้าวต้องถามพี่น้องประชาชนนะ
ก็การบริหารงาน
อ้าวหนึ่ง
ค่ะ
พี่น้องพันธมิตรบอกว่ามีการกระทำที่ ก่อให้เกิดความสั่นคลอนและทำลายความมั่นคงของสถาบัน
โอ้ เหรอคะ
อ้าวข้อหนึ่งใช่ไหม
ข้อหนึ่ง
พี่น้องพันธมิตรพูดเรื่องนี้ใช่ไหม
อืม ค่ะ
ใช่เปล่า
ค่ะ
ด้วยเหตุที่มีการกระทำนี้แต่รัฐบาลผู้รับผิดชอบไม่ได้ดูแลเรื่องนี้
ค่ะ
ไม่ได้แก้ไขปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้จัดการจับผู้ที่กระทำความผิดล่วงละเมิดเรื่องนี้ ถูกต้องไหม
ค่ะ
พันธมิตรว่าอย่างนี้นะ
ค่ะ อันนี้คือตามที่พันธมิตรว่า
นี่หนึ่ง ที่ตามพันธมิตรว่า
ค่ะ สอง
สองพี่น้องพันธมิตรบอกว่าไอ้รัฐบาลทักษิณขี้โกง
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่เทมาเสกขายดาวเทียม
ค่ะ
นะ ซี ที เอ็กซ์ นะงบต่างๆโอ้เยอะแยะจนกระทั่งสารพัดและศาลฎีกามีคำพิพากษาลงโทษจำคุกคุณทักษิณสองปีไม่รอลงอาญาอย่างนี้เป็นต้น
สารพัด ค่ะ ค่ะ
มีการทุจริตในหลายโครงการเยอะแยะมากมาย
พิสูจน์มาแล้วแหละ
พิสูจน์มาแล้วด้วย นี่คือข้อสองและไม่เห็นด้วยกับการทุจริต
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมอ้าวข้อสอง
ค่ะ
ต่อไปข้อสาม
ค่ะ
พี่น้องพันธมิตรมีเรื่องอะไรอีกนะ สถาบันการทุจริต
ทุจริต มีเรื่องอะไรคะอาจารย์
โอ้ยไปกับเขาอยู่กับเขาร่วมกับเขาฟังไปฟังมาจนจะลืมหมดแล้วว่า
ค่ะ <laughs> นานแล้ว
นี่แหละ แม็กเคียวแม็กเคียว
ค่ะ
แม็กเคียวเขียนเอาไว้
ว่า
สงครามสงคราม
ค่ะ
ในทุกชนชาติ ตอนแรกมีประเด็นว่าเกิดจากอะไร ต่อจากนั้นสู้ไปสู้มายิงกันไปยิงกันมาตายกันไปตายกันมาตายจนเละหมดทั้งสนามรบตายจนเป็นเบื่อจนเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองท่ามกลางการตายเยอะแยะสงครามแตกแสงแขนงออกไปทั่วสถานสมรภูมิขยายวงไปสุดท้ายพากันไปถามไอ้คนที่กำลังยิงอยู่ มึงยิงเรื่องอะไร
เพื่ออะไร
เพื่ออะไรสาเหตุเพราะอะไรไอ้คนยิงนี่
อืมโกรธกับใคร
ลืมตาขึ้นมาโอ้เออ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 ไม่รู้เกิดจากเรื่องอะไรก็ไม่รู้
เออเออ ฆ่ากันอยู่เนี่ย เพราะอะไร
ไม่รู้เกิดจากเรื่องอะไรที่ยิงยิงอยู่ตอนนี้
ค่ะ
ยังไม่รู้เลยลืม
อืมอืม
ลืมประเด็นที่นี่เหมือนกันสู้กันไปสู้กันมาเนี่ยตั้งประเด็นมาเนี่ยผมยังลืมเลยนะเนี่ยเห็นไหมผมนึกได้อยู่สองเรื่อง
ลืมแล้วใช่ไหมคะ อืม ถามว่าจริงไหมอ่ะสองเรื่องที่นึกขึ้นได้
สถาบัน ทุจริต
ค่ะ
อะไรอีกนะพันธมิตรเออมีเรื่องอะไรอีกสองสามเรื่องอะอย่างมากสามสี่เรื่องอ่ะเสียไอเสียไอมีกี่เรื่อง
สถาบัน อืม ค่ะ โอ้จำไม่ได้แล้วเหมือนกันค่ะ
คล้ายๆกัน อืมเห็นไหม
<laughs> คล้ายๆกัน
รบกันไปรบกันมาสู้กันไปสู้กันมาเออ
ก็ทุจริตเนี่ยแหละสถาบันเนี่ยแหละ อืม
สุดท้ายก็จะ ลืมแล้วว่าที่ทำในเรื่องอะไร
ค่ะ
ที่สู้สู้เรื่องอะไร อ่ะ ประเด็นของมันอยู่ตรงที่ว่า
เหตุ
เหตุ ที่ พี่น้องพันธมิตรชุมนุม แล้วก่อให้เกิดมาเป็นคดีในวันนี้ทั้งอาญาทั้งแพ่งจะติดคุกติดตารางมีเหตุอะไรก็เอามาวางบนโต๊ะสิครับ
ค่ะ อืม ก็ทำเช่นกัน
เหตุของนปช
ค่ะ
ที่ชุมนุมมาด้วยเหตุอะไร
ค่ะ
แล้วก็มีปัญหาขึ้นมาจนกระทั่งมาจะติดคุกติดตารางมาออกกฎหมายนิรโทษนี้มีอะไรบ้างก็เอามาวางบนโต๊ะสิครับ แล้วเอาเหตุนี้มาพิจารณา
ยังไงอะคะ
เอาเหตุนี้มาพิจารณาแล้วหาช่องทางในการแก้ไขปัญหาของเหตุ
พิจารณาว่า
แก้ที่เหตุนี้เสียให้หมดเพราะการแก้อย่างที่ว่าเขียนกฎหมายนิรโทษกรรมที่ว่านั้นคือแก้เรื่องคนติดคุก
ค่ะ ค่ะ
และไม่ต้องรับผิดทางแพ่ง
อ่า ใช่
ถูกไหม
ค่ะ
แต่แก้เรื่องคนไม่ติดคุกเสร็จและไม่ต้องรับผิดทางแพ่งเสร็จถามว่าเหตุแห่งปัญหาทั้งหมด ที่ก่อให้เกิดเหตุที่ก่อให้เกิดผลในการจะติดคุกนั้นเหตุเหล่านี้ได้รับการแก้ไขยัง
อย่าง
ยังไม่ได้แก้สักอย่างเดียว
อืม
เรื่องทั้งหมดทุกเรื่องยังอยู่เหมือนเดิม
ค่ะ
ยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเดียวในการแก้เหตุ เพราะฉะนั้นมันแก้แบบนี้เนี่ยในการแก้นิรโทษกรรมมันจึงแก้ผิดทาง
ค่ะ
ผมนี่ไม่เคยเห็นด้วยเลยเรื่องกฎหมายนิรโทษกรรมนี่ผมนี่เป็นผู้ต้องหาด้วยนะ โทษประหารนะ
ทำไมอะคะอาจารย์
โอ้ยผมนี่กบฏในราชอาณาจักรตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าสี่สิบแปด
อืม ค่ะ
สี่สิบแปด ด้วยนะ
ตั้งแต่สี่สิบแปดเลย
เออตั้งแต่ปีสี่สิบแปดหลายปี
ก่อนเขาอีก
แล้วก็มาปีสี่สิบเก้าข้อหากบฏในราชอาณาจักร
ค่ะ มีอีกไหมคะ
ถูกตั้งข้อหาเสร็จแล้วก็ศาลก็ไม่ตั้งตั้งข้อหาเสร็จก็พวกเราไปค้าน
ค่ะ
แล้วศาลก็ไม่ออกหมายจับ อยู่จนคาจนเดี๋ยวนี้ ผมนี่นะแล้วก็ผมไม่ไปศาลเลยนะ
ค่ะ อ่ะ แล้วทำไมไม่เห็นด้วย
ไม่ให้พนักงานสอบสวนเลยนะคดีนั้นนะแล้วจนเดี๋ยวนี้พนักงานสอบสวนก็ไม่มาควบคุมตัวผมไปตั้งข้อหานะ
เดี๋ยวเขาก็มาหรอกอาจารย์
เนี่ย
ให้เขามา
ต่อจากนั้นมา ก็มาเกิดเหตุปีห้าหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
ปี กรณีเรื่องหนึ่งร้อยเก้าสิบสามวัน
ค่ะ
สนามบินดอนเมืองและสนามบินสุวรรณภูมิ สุดท้ายก็ถูกตั้งข้อหาก่อการร้าย
ค่ะ
ข้อหาก่อการร้ายก็ตั้งแล้วตั้งข้อหากบฏต่อจากกบฏมาเป็นข้อหาก่อการร้าย
ก่อการร้าย
แล้วก็อุ้มผมมาจับผมที่สนามบินสุวรรณภูมิอุ้มมาตอนไปช่วยคุณวีระ
ค่ะ
แล้วต่อจากนั้นมาก็จับผมขึ้นรถ
อืม
เอารถขึ้นรถไปผมอยู่ในรถตากแดดตากลมมาอยู่จากประโคนชัยบุรีรัมย์มาจนถึงกองปราบ
ห้องน้ำห้องน้ำเข้าไม่ได้นั่นน่ะนะคะ ค่ะ
เอาละผมเป็นผู้ต้องหาด้วยข้อหา ประหารชีวิตนะ
ก่อการร้ายกบฏ
ก่อการร้ายกบฏถ้าพูดง่ายๆถ้าเอาความผิดของผมเนี่ยนะสองสามครั้งมาเนี่ยนะตัดหัวผมสองสามรอบแล้วนะถ้าผิดจริงอ่ะแต่ยังไม่ได้สู้คดีสักคดีเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับยังไม่ทันได้สู้
แล้วทำไมไม่อยากให้มีนิรโทษคะอาจารย์
ผมไม่เห็นด้วยกับการนิรโทษกรรม
เพราะ
มันไปนิรโทษกรรมทำไม มันมีวิธีการอื่นตั้งเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
ผมนี่เรียกร้องให้แก้ที่เหตุ เรียกร้องระดมพี่น้องทั้งเสื้อแดงเสื้อเหลืองทั้งพี่น้องพันธมิตรพี่น้องผู้ทุกข์ยากเราเคยนำเสนอแล้วใช่ไหมว่าทุกฝ่ายซื้อน้ำมันลิตรละห้าสิบบาทใช่ไหมตอนนี้
ใช่ กินข้าวจานละสี่สิบใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่ไข่ก็ฟองละแปดบาทแล้วใช่ไหม
เวลาเขาทุจริตงบประมาณแผ่นดินเสื้อแดงเสื้อเหลืองเสื้อชมพูเสื้ออะไรก็ตามเถอะ
ค่ะ
เจอปัญหาเหมือนกันไหมที่เขาทุจริตเงินแผ่นดินน่ะเจอเหมือนกัน
เจอ
ถูกไหม
เป็นหนี้สาธารณะร่วมกัน
ร่วมกัน ทุกข์ร่วมกันยากร่วมกันจึงบอกเอาเถอะพี่น้องผู้ทุกข์ยากทั้งหลายพี่น้องที่มีปัญหาทั้งหลายพี่น้องที่มีหนี้สินทั้งหลายพี่น้องที่ไม่มีที่ทำกินทั้งหลายพี่น้องที่เดือดร้อนในเรื่องร้อยแปดจิปาถะทั้งหลายไม่ว่ารูปธรรมจะเกิดจากเขื่อนไม่ว่ารูปธรรมจะเกิดจากทำเลเลี้ยงสัตว์จะเกิดจากกรณีป่าสงวนจะเกิดจากกรณีใดก็ตามหรือกรณีเรื่อง
ค่ะ
พี่น้องที่เกิดจากโรงงานปัญหาจากโรงงาน
สิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อมความเน่าเหม็นผลภาวะพี่น้องเกิดจากการกระทำความผิดของ
มลภาวะ หน่วยงานราชการ
หน่วยงานราชการอบตเทศบาลอบจหรือหน่วยงานราชการของรัฐต่างๆที่เป็นองค์การบริหารส่วนภูมิภาคนะที่เป็น
ค่ะ
หน่วยงานการบริหารส่วนภูมิภาค
ท้องถิ่นภูมิภาคภูมิภาค
ส่วนท้องถิ่น นะครับอำเภอนะแต่ถ้าเป็นอำเภอเป็นจังหวัดก็เป็นภูมิภาค
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นท้องถิ่นก็เป็นอบตเป็นเทศบาลเป็นอบจ
ค่ะ
หรือจะเกิดการเดือดร้อนด้วยเหตุใดๆก็ตามมากมายที่เป็นหนี้เป็นสินล้นพ้นตัวไม่มีทางจะแก้ไม่มีทางจะหลุดรอดพ้น
ค่ะ เกษตรกรก็ด้วย
พี่น้องเกษตรกรนะกรณีจำนำข้าวกรณีประกันราคาข้าวหรือกรณีร้อยแปดจิปาถะ
มันสำปะหลัง ประกันราคาพืชผลทางการเกษตร
ทั้งหมดที่เดือดร้อนที่มีปัญหาเนี่ยนะครับ ผู้ทุกข์ยากทั้งหลาย
เดือดร้อนเหมือนกันไหม
เหมือนกันหมดเลยเรียกร้องเถอะ ทำไมไม่มาสามัคคีกัน
ค่ะ
ปรองดองสามัคคีโดยเอาเหตุ
ค่ะ
เอาเหตุแห่งความทุกข์ยาก
ของแห่งปัญหา
เอาเหตุแห่งปัญหาเอาเหตุแห่งความเดือดร้อน
ค่ะ
เอาเหตุแห่งความเสียหายเอาเหตุที่กระทบกระเทือนทั้งหลายและเกิดปัญหามากมายเหล่านี้
ค่ะ
รวมเหตุทั้งหมดนี้มาร่วมกันแก้ปัญหาสามัคคีประชาชาติของเราเนี่ยนะครับรวมกันสามัคคีพี่น้องผู้ทุกข์ยากรวมกัน
ค่ะ
แล้วถือธงอันเดียวกัน
เพื่อแก้ปัญหาของเรา
เพื่อแก้ปัญหาของเราแก้ปัญหาที่เหตุนี้
ค่ะ
แล้วก็วางไอ้เรื่องของนิรโทษและการกระทำความผิดนั้นเอาไว้เสีย
ค่ะ ไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องมานิรโทษกรรมอะไรทั้งสิ้น
ไม่ต้องไปยุ่ง ไม่ต้องทางนั้น
ใครทำผิดก็ว่าไป
ก็ดำเนินกระบวนการทางศาลไป
ก็สู้กันไป ค่ะ
วิธีการแก้มันมีเยอะแยะ
อืม
มันมีเยอะแยะไม่ต้องออกนิรโทษกรรม
ค่ะ
คุณพัชชา ประวัติของประเทศไทยเนี่ยนะครับ ในกรณี ข้อหาปฏิวัติรัฐประหารแล้วพ่ายแพ้ พูดง่ายๆคือทำการยึดอำนาจแล้วปรากฏว่าเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จ ค่ะ
ก็มีวิธีการแก้ปัญหาตั้งหลายอย่าง
ค่ะ
หนึ่ง อยู่ไปอยู่มาก็ออกกฎหมายนิรโทษกรรม
อืม
ตามแบบที่ว่านี้
ค่ะ
ไอ้ผมไม่เห็นด้วยกับนิรโทษกรรมแต่
อันนี้ก็วิธีการแก้
มีแบบที่สองแบบที่สอง
ค่ะ คือ
ตัวอย่างเอาไม่ต้องไปเอาไกล ตัวอย่างกรณีของกบฏ มนูญคุณมนูญรูปขจร
ค่ะ
เป็นหัวหน้า ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ
มนกฤษรูปขจร
ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า หรืออะไรโอ้ยเอ้ยไม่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 ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด หรือ ยี่สิบแปด นี่แหละ
ค่ะ
ประมาณนั้น คุณมนูญรูปขจรต้องหนีไปอยู่เยอรมัน
ค่ะ
ตอนนั้นเป็นพลตรี
ค่ะ
แล้วยังเติร์กในขณะนั้นต้องหนีกระจัดกระจายไป หลายทิศหลายทาง ทหาร ที่เข้าร่วมในครั้งนั้นยศพันร้อยตรีร้อยโทร้อยเอกพันตรีพันเยอะแยะถูกจับ
ค่ะ
มาขังอยู่เรือนจำอยู่ที่ทุกวันนี้ที่เรือนจำนักโทษการเมืองแต่ตอนนี้เขาพัฒนาสร้างสวยงามเลย เป็นสโมสรตำรวจ
ค่ะ
แล้วข้างหลังนั้นเป็นเรือนจำของนักโทษการเมืองที่เอานักโทษการเมืองทุกวันนี้ไปขังแต่ก่อนก็คือโรงเรียนนายสิบตำรวจ
อืม
แล้วเอานักโทษการเมืองไปขัง ร้อยตรีร้อยโทร้อยเอกนะครับคุณสมพงษ์สตวี คุณสมชายศรีสุนทรโวหารที่มาเป็นพิธีกรเป็น
ค่ะอาจารย์สมชาย
เป็นอาจารย์นี่
ค่ะ
ก็อยู่ในเรือนจำเหล่านั้น เรือนจำโรงเรียนนายสิบคนเหล่านี้ยังไม่ตาย
อ๋อ ค่ะ
ยังอยู่ ผมนี่ตอนนั้นเขาขัง ขังคนเหล่านี้ไว้ในข้อหาคดีเป็นกบฏ
ค่ะ
ผมยังไปเอารถนี่นะครับตอนนั้น
กบฏเก้ากันยาใช่ไหมคะอาจารย์
เออเออใช่ไหม
อันนี้มาจากวิกิพีเดียนะคะก็เมื่อวันที่เก้ากันยาสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
อ่า อ่า
หรือกบฏเก้ากันยา
อ่าเห็นไหม
ค่ะ
เขาเอาไปขังไว้ที่นั่น เวลากลางคืน ผมเนี่ยไปรับคุณสมพงษ์ รับคุณสมชายศรีสุนทรโวหาร
ค่ะ
ออกจากเรือนจำออกจากเรือนจำไอ้ไอ้ที่คุมตำรวจโรงเรียนตำรวจนั่นแหละ
ค่ะ
ออกลงบันไดหลังรับมาแล้วพาไปกินข้าวภัตตาคารเสร็จแล้วผมก็พาคุณสมชายศรีสุนทรโวหารไปส่งที่บ้าน ให้นอนกับเมีย
ค่ะ
เอาคุณสมพงษ์สกวี ไปส่งที่บ้าน
ค่ะ
ให้นอนกับเมีย
อืม
นี่คือเรื่องจริง
ค่ะ ลึกซึ้งจริงๆค่ะ อันนี้ข้อมูลลับ
เออ เออทำผมทำได้ขนาดนั้นน่ะผมทำขนาดนั้นน่ะ
ลึกมากเลย อืมค่ะ
แล้วตื่นเช้าขึ้นมาตีห้าผมก็ตระเวนไปรับคุณสมชายและไปรับคุณสมพงษ์สกวีส่งเข้าเรือนจำคืน
ค่ะ อืมค่ะ
ทำอย่างนี้อยู่เป็นประจำบ่อยๆคนเหล่านี้สองคนยังไม่ตาย
ยังอยู่
เวลามาเข้ารายการคุณถามเลย
ค่ะ
คุณถามเลยว่าใช่ไหม
ก็ยังมาร่วมรายการกับช่อง สิบสาม สยามไทยด้วย
เออคุณถามเลย คุณพัชชา
ค่ะ
สุดท้ายประเด็นคดีเหล่านี้ขึ้นศาล ศาลอาญา
ค่ะ
ข้อหากบฏ
แล้ว อืม แล้วไงคะ
มีการกระทำอันเป็นกบฏร่วมกันอันเป็นกบฏ
ค่ะ
สุดท้าย ง่ายนิดเดียว
ค่ะ ยังไงคะอาจารย์
วันนั้น เป็นวันสุดท้าย
ค่ะ
ของการประชุมสภาผู้แทนราษฎร ในสมัยประชุมนั้น ผมบังเอิญจริงๆ
ค่ะ บังเอิญว่า
เปิดประตู ผมไปแง้มประตูดูเฉยๆแง้มประตูดูว่าใครอยู่ในห้องที่สภาผู้แทนราษฎรไง
ค่ะ
แล้วก็มีห้องพักนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
พลเอกเปรมตินสูลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรี
อืมค่ะ ไปแง้มดูตอนนั้น
ผม ก็เปิดประตูพวกเข้าไปเออพอดีเลย
พอดีว่าอะไรคะ
พลเอกเปรม ตินสูลานนท์
ค่ะ
นั่งปรึกษาอยู่กับนายพิชัยรัตตกุล ตอนนั้นนายพิชัยรัตตกุลหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เป็นรองนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
และเป็นผู้นำเสียงข้างมาก ของฝ่ายผู้แทนราษฎรคือประชาธิปัตย์ตอนนั้นมีเสียงข้างมากมากที่สุดในพรรคร่วมรัฐบาล
ค่ะ อืม
ท่านนายกเปรมนั่งคุยอยู่กับนายพิชัยรัตตกุลรองนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ผมเปิดประตูเจอ เจอเออเจอแล้วผมไม่รู้จะทำยังไง
แล้วทำไงคะ
ก็เลยเดินเข้าไปสวัสดีครับ
ค่ะ
ทั้งสองท่าน
ค่ะ
ทั้งสองท่านมองก็ งงว่าการุณมาทำไม
ค่ะ <laughs> เข้าไปทำไม ค่ะ แล้วอาจารย์
ผมก็ไม่รู้ว่ากำลังปรึกษาเรื่องอะไร
แล้วอาจารย์เข้าไปทำไม
ผมก็ไม่รู้ว่ากำลังปรึกษาเรื่องอะไร
ค่ะ